ฟังก์ชัน speed
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือ speed high
อืม
เห็นไหมครับคุณพี่ลองสมมติว่าคุณพี่นั่งอยู่ตรงนี้นะเนี่ย คุณพี่ลองดูนะ
บีไปนั่งด้วยสิ
นี่แบบเย็นแบบชนิดที่ว่าแบบ
อืม
ขนลุกเลย
อืม
นะครับคุณพี่ลองครับลองนั่ง เป็นไงครับรู้สึกชื่นใจไหม
เออบี ชื่นใจจังเลย
นี่คือ JPX นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเขาเป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับน้องๆที่อยู่ในเพจ หรือว่าอยู่ใน YouTube เนี่ยก็จะถามกันเยอะว่าพี่ JPX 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 เพราะว่าลมมันไกล
อืม
นะครับ ที่สำคัญคือมันมีเรื่องของ option อะไรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสลับหน้ากาก
ตอนแรกพี่ก็เช็คราคาดูแต่มันแพงกว่าเพื่อนนะ JPX
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสลับหน้ากาก
เออ อืม
หรือว่า จะนำเอาตัวเครื่อง ออกไปไว้ข้างนอก
อ๋อ
เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเสียงมันดังอาจจะว่าอาจรำคาญเรื่องเสียงนิดนึงแต่มันก็เป็นเสียงของลม
เออ เสียงของลมคือพี่ชินอาจจะพี่ชินกับพัดลมไง
ครับ แต่ว่าคือบางทีบางลูกค้าบางท่านคือเป็นคนที
พี่ก็เลยเฉยๆชอบแบบเงียบ
่ หูจะชอบเงียบๆก็
อืม
เราสามารถที่จะนำตัวเครื่องมัน ออกข้างนอกได้ แล้วก็สลับหน้ากาก ต่อเข้ามาเฉพาะ ท่อลม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณพี่จะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย มันจะเข้ามาเฉพาะลมอย่างเดียว
อืม
ตัวเครื่องก็จะอยู่ทางด้านนอกนะครับ อันนี้คือ
ใช่เรา ได้ยินแต่เสียงนี้
speed high นะครับนี่คือ speed high นะครับ ลมไกลผมเช็คระยะแล้วลมไกลได้ถึง6 เมตรนะครับ
speed
ลองถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้อง
แล้วเราจะสังเกตยังไงว่าเราปรับหรือยังไม่ปรับ speed ได้
ตัวนี้จะเป็นโหมด touch screen นะครับ
อืม
สัมผัส เห็นไหมครับ อันนี้คือโหมด auto นะครับโหมด auto หมายความว่า
แล้วมันโชว์ตรงไหนอะ
นี่ครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ
อ๋อ
auto นะครับ
อืม
มันจะเป็น
แดง
display มันจะสวยงาม
อืม
ที่สำคัญ JPX เป็นแอร์ที่ มีหลายให้เลือกหลายสี นะครับ กดครั้งสัมผัส เห็นไหมครับ นุ่มมือมากเลย
อืม
นะครับ
อ่าค่ะ
อันนี้ speed low
ค่ะ
นะครับ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีโหมดในเรื่องของการตั้งเวลา timer นะครับ โหมดฟังก์ชันต่างๆนะฮะ แล้วก็โหมด sleep นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้คุณพี่ลองสัมผัสเองครับลองกดดูครับลองกดตรงคำว่าสวิงก่อน อันนี้คือหมายความว่า
ปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
จุดสวิง
ปิด
มันจะมีใบปลิวด้านในนะครับ
ซ้ายขวา
ถ่าย ใช่ถ่าย หันขวาหันซ้ายคุณพี่กดอีกครั้งนะครับ
อืม
เห็นไหมครับนุ่มมือไหมครับ
ค่ะ
แล้วคุณพี่กดเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิตรงนี้ครับ
อ๋อ ลง
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อืม แล้วแต่
เห็นไหมครับอันนี้คือแล้วแต่
เออ ค่ะ
ที่เราตั้ง
โอ้สักฉ่ำมากเลยดูสิ
ได้เลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเรื่องของอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะบอกคุณพี่ว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปใส่ให้ลูกค้าอีก2เครื่อง
เหรอ
รุ่น
ตัวนี้อะนะ
ครับรุ่นเดียวกับของคุณลูกค้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ สมมติว่า timer อันนี้คือตั้งเวลาใช่ไหมคะว่ากี่ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้มันเออ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เออแต่ถ้าเราจะปิดก็
กดซ้ำอีกครั้งครับ
อ๋อเบิ้ล
กดเบิ้ลไปเรื่อยๆครับ
จนไฟดับใช่ไหม
จนไปเรื่อยๆครับ
มีคนอยากถ่ายทอดสดร่วม
อ๋อ
เอ้า
ก็
จอมยุทธ เอามาทำไมเขาคือ
เดี๋ยวนะครับ
เอ้าเออ
ใครไม่รู้
มันพอกดแล้วมันก็ อันนี้ปิดนะแต่สมมติคือเราลองเฉยๆนอกจากว่าเราจะให้เป็นศูนย์ก่อน
นี่ครับเป็นศูนย์
อ๋อต้องกดหลายๆครั้ง
จนมันกลับมาเป็นศูนย์ปุ๊บเดี๋ยวมันจะหยุดเอง
อืมอืม ไอ้ power นี่คือเปิดปิดเครื่องธรรมดา
ใช่ครับผมฟังก์ชันก็จะมีโหมด
อืม เออเออ
ทั่วๆไปเหมือนกับแอร์
แต่ปิด
นะครับใช่
sleep sleep นี่คือ
sleep นี่คือการสมมุติว่าคุณพี่นอนอยู่ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
แล้วหัวค่ำมันร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณพี่ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่23องศา
ค่ะ
แต่ว่าเวลากลางคืนปุ๊บนะ
มันจะเย็น
มันจะเย็น
อ่า
แล้วเราต้องลุกขึ้นมาแล้วต้องเร่งอุณหภูมิขึ้นเพราะว่าเรามันหนาว
อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าคุณลูกค้าคุณพี่ ตั้งในเรื่องของฟังก์ชันตั้งในเรื่องของ sleep นะครับ
ค่ะ
มันจะปรับอุณหภูมิโดยอัตโนมัติ
ปรับอุณหภูมิให้ อัตโนมัติแล้วกลับปรับไปอยู่ที่เท่าไหร่
มันจะเร่งอุณหภูมิขึ้น 1-2 องศา
อืม
นะครับ
อืม
เมนูเป็นภาษาไทยหรือว่าอะไร มีเมนูไหม
มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษครับแต่ก็ไม่
คู่มืออ่ะคู่มืออ่ะ
ไม่ยาก
ออกคู่มือเป็นภาษาไทยครับ
อ๋อ
ที่สำคัญคือคุณพี่ถ้าคุณพี่มีเรื่องของ
อ๋อ
สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
นะครับจะมี QR code JPX
อืม
Thailand นะครับ
อ่า
ตรงส่วนนี้ถึง บริษัทโดยตรง
ค่ะ เหมือนจะมีเหมือนตอบคำอ๋อแชท
บริษัทมีแช ทโดยตรงเลย
อ๋อนี่แชทไลน์ใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ยอ๋ออ๋อ
ใช่ ว่ามีปัญหาอะไร
ค่ะ
สำคัญคือบริษัท JPX เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่โอเค ที่อั๋นเนี่ยนะฮะ กับเจ้าของบริษัทนะ family มากเลย
อืม
นะครับเขาดูแลเอาใจใส่ลูกค้ามากนะครับ
ค่ะ
ผมก็เพิ่งจะได้มาเป็นส่วนร่วมกับทางบริษัท JPX
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วแต่เดิมผมจะเป็นช่างศูนย์อามีน่าอยู่
แต่เมื่อก่อนใช้อะไร อ๋อ
นะครับ เพิ่งตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเป็นส่วนร่วมแล้วเราดูอุณหภูมินะครับ เห็นไหมครับ ล
อืมมันจะลงใช่ไหมลงอัตโนมัติ
งเรื่อยๆ
อันนี้ต่ำสุดถึงเท่าไหร่
ต่ำสุดจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ มันลงไปได้ต่ำสุดถึงประมาณ 20 องศา
20เองเหรอ
แต่ว่า
อืม
ปกติแล้วแอร์บ้านโหยคุณพี่ 22 องศา 23 องศาก็เย็นแล้วนะครับ
แต่
ในกรณีของแอร์
มันได้
แต่ว่าคุณพี่ตั้งได้แต่ว่ามันจะทำอุณหภูมิในห้องได้
เคลื่อนที่
อ๋ออ๋อ
หรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับโหลดความร้อนในห้องด้วย
อืม
นะครับ แต่คุณพี่ก็จริงๆแล้วแอร์เคลื่อนที่มันเป็นแอร์ชนิดที่ว่าลมเป่า
ค่ะ
หมายความว่าลมสาดไปโดนที่ไหนตรงนั้นเย็น
เย็น
ครับ คุณพี่เห็นไหมครับอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆแล้ว
อ๋อ มันไม่ได้ปรับอุณหภูมิทั้งห้อง
อืม
มันเป็นลักษณะคือลมเป่า
แล้วมันดูที่อุณหภูมิห้องด้วย
ใช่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 
อืม มันมีส่วน
เห็นไหมครับคุณพี่ลงแล้วเห็นไหม
เออ ซึ่งมันอาจจะลงอาจจะต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำถ้าอุณหภูมิห้องมัน
คือแอร์เคลื่อนที่เนี่ย
เย็น
ต้องเรียนให้ทราบเลยว่าตามความจริงเลยว่าแอร์เคลื่อนที่เนี่ย แอร์ลมเป่าออกมา แต่ก็ดูดอากาศในห้องออกไปทิ้งด้วย
ออกไปออกไป
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้ห้องทั้งห้องเนี่ย เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้น้อย
อ่า
นอกเสียจากว่าแต่ห้องของคุณพี่มีโอกาสที่จะลงได้นะครับ
ว่าเรา
มันขึ้นอยู่กับ
มันอยู่ที่เรา
การไหลเวียนของอากาศ
ค่ะ
นะครับ หมายความว่าตรงส่วนนี้เนี่ย เขาจะดูดอากาศในห้อง ออกไปทิ้งด้วย
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้องๆในเพจเขาก็จะมีการ ต่อท่อลมเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ต่อนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะดูดอากาศข้างนอก
อืม
ไม่ใช่ดูดอากาศในห้องออกไปทิ้ง
อืม
นี่คือการตอบคำถามที่พี่ว่า
อืม
มันจะทำอุณหภูมิในห้องได้หรือไม่
อืม
ขึ้นอยู่กับโหลดความร้อน ขึ้นอยู่กับการหมุนเวียนของอากาศ ถ้าการหมุนเวียนอากาศ ซึ่ง JPX ผลิตลม ออกไปมากกว่าการหมุนเวียนของอากาศเข้า เพราะฉะนั้นจะทำอุณหภูมิในห้องได้ดีกว่ายี่ห้ออื่น
แล้วจำเป็นเรา
อันนี้อาจจะถ้าอาจ
ต้องปิดห้องให้สนิทเหมือนแอร์ไหมคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องปิดครับ
อืม
อืม
แต่ JPX หรือแอร์เคลื่อนที่ทุกยี่ห้อ
อืม
นะครับ สามารถ run ได้ในสภาวะ outdoor คือ
อืม
ใช่
ห้องเปิดโล่ง
ห้องเปิด
อืม
ใช่
เพราะเห็นนี่คือเอร้านทำผมอ่ะเขาชอบใช้อ่ะ
ใช่
อืม
คือห้องเปิดโล่งที่สำคัญคือ ตัวกริลสามารถถอดได้
อืม
นะฮะ ดึงขึ้นมาได้ และสลับด้าน ได้ เช็ดทำความสะอาดได้ง่าย
อืม
อ๋อย้ายท่อจากอันนั้นมาฝั่งนี้ได้
ย้ายท่อจากด้านนี้มาด้านนี้
อ่า
มาได้
ออกอ่า
และเอาตัวแอร์ไว้นอกห้อง
เออ
คุณพี่ก็จะนอนเงียบกิ๊บ มีแต่เสียงลมเข้ามา
เดี๋ยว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 
มีแต่ลมเข้ามา แต่คุณพี่จะไม่ได้ยินเสียงเครื่อง
เออ
ณตอนนี้เสียงเครื่องคือถามว่าดังไหม อยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้ารับได้
รับได้
นะครับ
อืมมันก็ไม่ได้
มันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องดัง
เออ
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเรื่องของเสียงลม
อืม
เสียงคอมเพรสเซอร์ มันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับ มัน ในลูกค้า 90% รับได้ที่ใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็อันนี้ใส่พี่อยากให้พี่ลองใช้ดูครับ จะได้เป็นนะครับ ก็ง่ายๆสวมเข้าไปตรงกลาง
แล้วก็กด
แล้ว ใจเย็นครับเห็นไหมครับ ง่ายเห็นไหมง่ายได้
ง่าย
ถอดดิ
เอา
ถอดลองถอด
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา
ก็โดยรวมแล้วคือ ตัวเนี้ยลมในบรรดาของแอร์เคลื่อนที่นะ
อืม
ตัวนี้ลมไกลที่สุด และตัวนี้อุณหภูมิติดลบ
อืม
ถามความรู้สึกคุณพี่ครับเป็นไงบ้าง รู้สึกว่าคุ้มค่า กับเงินที่เสียไป
ใช่ใช่ค่ะ
คุ้มค่านะครับ
ค่ะ
โอเค
เย็น
ก็คร่าวๆเดี๋ยว พรุ่งนี้นะฮะผมมีติดแอร์ นำแอร์เคลื่อนที่ไป JPX ขนาด 09 ไปส่งให้ลูกค้าอีก 2 เจ้านะครับ
อืม
ยังไงถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยยังไงก็ติดต่อทางพี่อั๋นนะครับบริษัท JPX ได้โดยตรงนะครับ
แล้วพี่ถามเพิ่มไหมว่าไอ้ทำความสะอาดมันเนี่ย
ได้ครับ ทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ เพราะว่ามัน
เราถอดฟิลเตอร์ครับ
อ่า
นะฮะชักออกมาเห็นไหมครับ
อืม
ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามันมีฟิลเตอร์อยู่ 2 ตัว
ค่ะ
ปกติแล้วบางรุ่นจะมีฟิลเตอร์ตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้มีฟิลเตอร์
อืมอ๋อถอดได้
2 ตัวเพราะฉะนั้น
ค่ะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ที่เอาออกมา
ปกติ ก็จะมีหลายรุ่นที่มีฟิลเตอร์ตัวเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะตัวนี้
อืม
จะไม่ค่อยตัน
ค่ะ
แต่ตันที่แผงคอนเดนเซอร์
อืม
เพราะว่าไม่มีฟิลเตอร์ แต่ตัวนี้กั้น ทั้ง 2 ตัว
นะฮะ
ในส่วนของฟิลเตอร์
ถอดออกมาได้เลยใช่ไหม
ครับถอดง่ายครับ
ปึ๊บอ่าถอดออกมาได้เลย
เห็นไหมฮะ รู้สึกว่าแน่นไหมฮะแน่นแน่นแน่นมือเห็นไหมพอกดสลักเข้าไป
อืม ใช่ค่ะ ปึ๊บค่ะ
ไม่หลวมโคกเคกโคกเคกโคกเคกเพราะว่าของมีคุณภาพเนี่ย
อืมใช่ใช่ ค่ะ
นะเห็นไหมไม่หลวม
อืม
ดึงออกมานะดูนะฮะดูนะครับถ้าเกิดของไม่มีคุณภาพนะครับมันจะโคกเคกโคกเคกนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะนี่มันเล่นตึ๊บดู
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ค่ะอ่า
เราดูเนื้องาน พลาสติกนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ
แล้วที่มันที่เคยเห็นว่าไอ้นี่ที่มันมีน้ำต้อง
ตัวนี้เป็นระบบปั่นน้ำในตัว
เหรอฮะ
ซึ่งหมายความว่าน้ำ
ที่เขาบอกว่าล้าง อะไรล้างแอร์ต้องใช้น้ำยาแอร์อะไรอย่างนี้ล่ะมันคืออะไร
อ๋อมันอันนั้นเป็นน้ำยาที่เป็นพวก ฆ่าเชื้อ จริงๆแล้วปกติแล้วมันแล้วแต่ลูกค้าคือกระป๋องนึงจะอยู่ที่ประมาณ350
ค่ะ
บาท
อ่าอย่างนั้นแหละถ้าเราเอามาเนี่ยเอา
นะครับ ก็เราก็ใช้วิธีการถอดนี้ครับ
ทำยังไง อืม
ถอดนี้ออกนะฮะ
ค่ะ
ถอดฟิลเตอร์ออกนะครับ
อ่า
แล้วเราคง
ที่เห็นนี่มันเป็นโฟมโฟมอ่ะคือ
ใช่แล้วเราคงจะทำได้แค่ว่า ถ้าเราจะล้างเองนะครับเราก็ถอดทั้งสองอันนะครับแล้วเราก็คงจะฉีดเข้าไปไม่ได้
อืม อ่า
เพราะว่าถ้าฉีดปุ๊บมันจะติดข้างหน้าหมดนะครับ
อืม
ไอ้พวกนั้นนะมันเป็นประเภทที่ว่าใช้สำหรับพวกแอร์บ้านนะครับแต่ในส่วนของคุณพี่เองนะครับคุณพี่ก็ยกเข้าไปที่ในห้องน้ำ
อ๋อ ค่ะ ไม่ต้อง ค่ะ
หรือยกเข้าไปด้านนอกนะครับถอดตรงนี้ออกนะครับ
ถอดอ่าถอดแค่ถอดเนี่ยอ่า
ถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ถอดจุกน้ำออกนะครับ
ค่ะอ๋อนี่จุกน้ำอืม
แต่ปกติแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องถอดจุกน้ำ
ค่ะ
นะครับเราถอดจุกน้ำต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อ เราจะล้างแอร์
อืมฮึ
เรายกไปข้างนอก ฉีดล้างได้เลย
อู้
ฉีดได้เลยเหรอ
ฉีดได้เลยครับ
เออ
ค่อยๆฉีดนะครับแล้วก็หยุดปล่อย
ค่ะ มันไม่ได้โดนตัวอะไรนะ
ไม่โดนครับไม่มีแผง control ไม่มีอะไรครับเขาออกแบบมาให้สามารถที่ลูกค้าสามารถที่จะล้างเองได้
ไม่มีแผง control อืม ค่ะอ่า
อืม
คือไม่ต้องรอช่างแอร์
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่1 ปีต้องมีการล้างใหญ่หมายความว่าต้องรื้อเครื่องล้างใหญ่สักครั้งหนึ่ง
อืม เอออันนี้คือต้อง
นะครับ แต่อันนี้คือเบื้องต้นคุณพี่ใช่
พึ่งพาช่างใช่ไหม เออ
ก็คือผมก็ได้
ค่ะ
นะครับ
นะ
คือเบื้องต้นแล้วเนี่ย4 เดือนเบื้องต้นคือ1ทุกๆ3 อาทิตย์ นะครับ
ทุกเดือน3 อาทิตย์ก็ประมาณเดือนนะไม่ถึงเดือน
ก็ประมาณ1 เดือนหนึ่งแล้วแต่การใช้งานด้วยคุณพี่ทาแป้งเยอะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ตรงนี้มันก็ตันไวนะครับ
ค่ะ
ก็ถอดมาล้างนะครับ
นะ
ถ้าคุณพี่ไม่ค่อยทาแป้งก็บางทีก็2 อาทิตย์
ต่อไปก็ไม่ทั้งทาแล้ว
เพราะอะไรเพราะว่าแป
ไม่รู้ ก็เคยอยู่ที่บ้านไง้
งนี่สำคัญนะคุณพี่ทำให้แอร์สกปรก
อืมใช่ สกปรก
นะเพราะว่ามัน
อยู่ที่บ้านอยู่ต่างจังหวัด
เป็นผงทำไมผมทราบเพราะว่าลูกผมทำแอร์บ้านมาก่อน
เออ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ฉีดล้างได้เลยครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็รอให้น้ำตรงนี้หยุด
อืม ค่ะ
ไหล
อันเดียวใช่ไหมคะน้ำอืมปุ่มเดียว
ใช่ครับ รอให้น้ำตรงนี้หยุดไหลนะครับ
อ่า
แล้วรอให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับ
ล้างให้แห้ง
แต่อย่าฉีดเข้าไปในบริเวณด้านหน้าให้ฉีดไปที่แผ
ค่ะ เอาแค่บริเวณนี้ค่ะ
งคอยเย็นกับแผงคอยร้อนนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ค่ะ
คือมันก็เบื้องต้นแล้วครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้คือเราเบื้องต้นก็คือสัก 3 เดือนทำสักทีหรือ 4 เดือนทำสักที
อืม ทำเองได้ อืมค่ะ ค่ะ
พอหลังจากนั้น1 ปีแล้วก็ค่อยล้างใหญ่
ล้างอย่าง
คราวนี้เนี่ย
ก็สดชื่น
สดชื่นเป็นไงฮะสดชื่นเลยนะครับ คราวนี้อันนี้ speed low อัดไปเลย นะ เห็นไหมครับ
อืม
ไอ้ตรงนี้มันปรับ เราใช้มือปรับได้ไหม
ใช้มือปรับครับ
อ๋ออ๋อ
จริงๆแล้วก็คือตรงนี้เขาจะออกแบบมาให้เป็นมือปรับดีที่สุด
ค่ะ
คุณพี่ลองจับดูครับว่าหลวมไหมแน่นไหมครับ
ไม่แน่น
แน่นไหมฮะ
ค่ะ
ไม่หลวมคอกแคก
ใช่
นี่นะครับของคุณภาพ นะครับเอาล่ะ พอแล้วครับจบแล้ว
โอเค